สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะโยมาอยู่ในงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะแน่นอนนะคะงานนะคะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะคะแต่นะคะสำหรับคุณผู้ชมทั้งหลายที่ไม่ได้มีโอกาสได้ไปในวันงานนะคะวันนี้นะคะเรายังสามารถที่จะมาชมนะคะนี่เลยค่ะความงดงามของงานใต้ร่มพระบารมีกันได้อยู่นะคะที่สวนสันติชัยปราการค่ะสำหรับนิทรรศการแสงแห่งความภักดีนะคะยังคงจัดแสดงต่อนะคะตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่เจ็ดนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะยังไงแล้วนะคะตามโยไปชมกันดีกว่าค่ะ สำหรับแผ่นดินที่หนึ่งนะคะเมื่อ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมาค่ะได้ทรงประดิษฐานเสาหลักเมืองนะคะตอนนี้เลยค่ะขึ้นมานะคะเพื่อเป็นมิ่งขวัญแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ และในรัชกาลที่สองนะคะถือว่าเป็นความรุ่งเรืองทางด้านวรรณกรรมนะคะกับองค์ปฐมศิลปินนะคะแห่งราชวงศ์จักรีนะคะส่วนที่เราเห็นด้านหลังนะคะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามค่ะต้องบอกว่านะคะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญของประเทศไทยที่เป็นสัญลักษณ์ที่ชาวต่างชาตินิยมมาค่ะอันที่สามนะคะแผ่นดินของพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะประเทศไทยเราเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้าเป็นอย่างยิ่งนะคะอย่างที่เราเห็นนะคะจะเป็นภาพของสำเภาจีนค่ะเพราะท่านขึ้นชื่อว่าเป็นบิดาแห่งการค้าไทยค่ะ สำหรับในแผ่นดินที่สี่นะคะในสมัยรัชกาลที่สี่พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะด้วยการที่พระองค์นะคะต้องการให้ประเทศไทยของเรานะคะมีอารยะเทียบเท่ากับชาวต่างชาตินะคะดังนั้นนะคะพระองค์นะคะจึงได้ให้ความสนใจในการศึกษาเรื่องดาราศาสตร์ค่ะตอนนี้นะคะจึงมีการจัดแสดงนะคะกล้องดูดาวนะคะและก็หอดูดาวขึ้นมาค่ะ และสำหรับแผ่นดินที่ห้านะคะของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะเรามีรถไฟสายแรกแห่งเอเชียค่ะและนอกจากนั้นนะคะเรายังมีนะคะด้านหลังของเรานะคะเรายังมีพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทด้วยค่ะ และสมัยนะคะของรัชกาลที่หกค่ะแผ่นดินที่หกนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าท่านมีคุณูปการให้กับวงการศึกษาไทยมากเลยค่ะพอได้ก่อตั้งนะคะคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะนอกจากนั้นนะคะเรายังได้มีการก่อสร้างนะคะนี่เลยค่ะสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ สำหรับแผ่นดินที่เจ็ดค่ะแผ่นดินของพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญไทยฉบับแรกนะคะดังนั้นนะคะที่นี่เราจึงมีการจัดแสดงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะและด้านหลังของดิฉันนะคะแน่นอนค่ะเราต้องคุ้นชินกับสะพานพระพุทธยอดฟ้าค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะโยมาอยู่ที่แผ่นดินที่แปดในสมัยรัชกาลที่แปดค่ะพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลค่ะต้องบอกนะคะว่าในช่วงนั้นนะคะเราเกิดความขัดแย้งระหว่างคนไทยและคนไทยเชื้อสายจีนกันเกิดขึ้นค่ะพระองค์นะคะได้ทรงพระราชดำเนินนะคะไปที่เยาวราชนะคะเพื่อสานความสำคัญของพี่น้องไทยจีนค่ะ ในสมัยแผ่นดินที่เก้านะคะของราชวงศ์จักรีค่ะในสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะด้านหน้าของดิฉันที่เห็นอยู่นี้นะคะคือสะพานภูมิพลค่ะนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะพระองค์นะคะได้ทรงอนุรักษ์นะคะประเพณีและวัฒนธรรมไทยนะคะอย่างที่เห็นด้านหลังนะคะคือขบวนเรือพยุหราตราทางชลมารค่ะและนอกจากนั้นนะคะสิ่งที่เป็นบุญคุณต่อประเทศไทยและประชาชนชาวไทยก็คือทรงพระราชทานฝนหลวงค่ะ สมัยแผ่นดินรัชกาลที่สิบนะคะของเราณปัจจุบันนี้ล่ะค่ะท่านทรงสืบสานต่อยอดโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะอย่างที่เราเห็นทางด้านหลังนะคะคือพระที่นั่งอนันตสมาคมค่ะเปรียบดังศูนย์รวมแห่งความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์และศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับเกร็ดความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ค่ะก็สามารถที่จะมาชมกันได้นะคะที่สวนสันติชัยปราการค่ะในนิทรรศการแสงแห่งความภักดีใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะยังคงจัดแสดงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เจ็ดนะคะต้องรีบมากันนะคะ
ครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ในนิทรรศการนะครับแสงแห่งความภักดีใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีกรุงรัตนโกสินทร์ครับเราอยู่ที่สวนสันติชัยปราการนะครับวันนี้ได้พาคุณโยนะครับมาเที่ยวชมเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้รู้สึกตื่นเต้นนะคะแต่มากไปกว่านั้นคือรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นชนชาวไทยนะคะ
ครับ
และได้เห็นพระกรณียกิจของกษัตริย์ในทุกๆรัชกาลใช่ใช่ค่ะรู้สึกแบบว่ามันยิ่งทำให้รู้สึกว่าเออนะเราเราหลงลืมเรื่องบางเรื่องไปในขณะเพราะว่าเราอยู่กันจนชิน
แต่ละพระองค์ ใช่
นะคะแต่พอมาได้เห็นแล้วค่ะรู้สึกว่า สมเนี่ยนะคะที่ว่าภาคภูมิใจค่ะที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระบารมีค่ะ
ใช่ครับนิทรรศการครั้งนี้นะครับอยากจะให้เด็กๆและเยาวชนทุกคนนะครับได้มาชมเพราะว่าจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยกันแบบง่ายๆนะครับว่าในแต่ละยุคแต่ละสมัยของแต่ละพระองค์นั้นเนี่ยประเทศเอ่อประเทศไทยของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองในเรื่องอะไรบ้างนะครับอยากจะเชิญชวนนะครับเด็กๆและเยาวชนนะครับมาเที่ยวงานนะครับมาดูนิทรรศการแสงแห่งความภักดีใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีกรุงรัตนโกสินทร์กันครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
เจ็ดค่ะเพราะฉะนั้นต้องรีบมากันนะคะ
ใช่สวยมากๆเลยนะครับ